ตำรวจสืบสวนสอบสวนนครบาลและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประชุมร่วมติดตามคดีตำรวจตรวจคนเข้าเมือง1ร่วมกับพลเรือนอุ้มชาวจีนรีดเงิน10ล้านบาทนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าตอนนี้ยังเหลือผู้ต้องหาอีก1คนที่ยังหลบหนีคือพันตำรวจตรีจิรพัฒน์บุญนำซึ่งฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่ทั้งในกรุงเทพและจันทบุรีในการติดตามตัวส่วนอีก4นายควบคุมตัวได้แล้วก่อนหน้านี้แต่ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาค่ะ โดยทั้ง4คนบอกว่าจะขอให้การในชั้นศาลก็คาดว่าจะส่งฝากขังได้วันพรุ่งนี้
ตามตัวนะครับไปยัง ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับนนทบุรีนะครับและในเขตของกรุงเทพนะครับทุกจุดที่เป็นที่พักนะครับก็ดำเนินการติดตามอย่างเร่งด่วนนะครับก็ขอว่านะครับแจ้งข่าวนะครับว่า ตามที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับบอกแล้วว่าก็ถ้ามีอะไรก็ต้องให้มามอบตัวนะครับไม่งั้นตำรวจก็มีสิทธิ์นะครับจะดำเนินการอย่างเต็มที่ในการติดตามตัวจับกุมให้ได้ตามหมายจับ
การขยายผลคดีนี้ตำรวจได้เชิญตัวนายโอภาสศรียานายหน้าที่รับทำหนังสือเดินทางให้กับผู้เสียหายนำตัวมาจากจังหวัดชัยภูมิมาสอบด้วยครับซึ่งจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเคยก่อเหตุอุ้มรีดเงินนักธุรกิจสายการบินได้เงินไป2ล้านบาทเมื่อปี 2560 นอกจากนี้ยังถูกออกหมายจับคดีสนับสนุนเจ้าหน้าที่พนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็ถูกดำเนินคดีปลอมบัตรประชาชนด้วยครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางไปตรวจสอบรถยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุที่ตรวจยึดมาได้2คันนะคะมีรถยนต์สีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครเป็นคันที่พันตำรวจตรีจิรพัฒน์ใช้แล้วก็มีรถยนต์อเนกประสงค์อีกคันหนึ่งของดาบตำรวจพีรศักดิ์ผู้ต้องหาอีกคนที่เป็นคนใช้ตรวจสอบหาหลักฐาน DNA และร่องรอยลายนิ้วมือที่จะเชื่อมโยงไปยังคดีนี้ ด้านพลตำรวจตรีปิยะอนันต์โตสกุลวงศ์ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง1บอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงตำรวจทั้ง5นายและสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะว่าต้องคดีอาญาร้ายแรงและเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะคะหากให้อยู่ในราชการต่อไปอาจจะเกิดความเสียหายแก่ราชการโดยรวมค่ะ